เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา มาเจอกันอีกครับ กับตัวเลขของเฮาเนาะ กับแนวทางของเฮา แนวทางของทางช่องเฮา มาพบพอเจอกันอีกคือเก่าแล้วครับ เหมือนมันจะปวดหัวเด้อมื้อนี้เนาะ เหมือนอาการว่าปวดหัวน้อยๆครับ มันมีฝนพาฝนขี่มอไซค์ตอนเลิกงานมา ก็เลยว่าพาฝนมามัน มันคือจังสิมีไข้น้อยๆนะคะ ปวดหัวน้อยๆนี่แหละครับผม อากาศจะเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนำเด้อครับ เดี๋ยวบ่ได้มาเบิ่งมารับชมเนาะบ่สบายก็ได้ เดี๋ยวบ่ได้มาเบิ่งทางช่องเฮานะเลยก็ <laughs> ขำๆเด้อครับ เป็นห่วง ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะ ฝนตก อากาศดีเนาะ อาทิตย์นี้ฝนเข้า มา มาเบิ่งตัวเลขกับทางช่องเฮาครับ ตัวเลขแนวทางเนาะ เอาไว้ข้างเทิงมันมองบ่เห็น <laughs> มาเฮาก็มาคิดคำนวณให้คือเก่าล่ะครับ กับตัวเลขหวยฮานอยของเฮา ถ้าผู้ใดได้รับชมก็ฝากให้กำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับ พอเฮาลงคลิปแล้วมันก็จะได้แจ้งเตือนนะครับผม ถ้าผู้ใดมักแนวทางของทางช่องเฮาเนาะ ถ้าผู้ใดมัก มื้อวานนี้เฮาก็ได้คำนวณไว้มีหวยลาวมื้อวานนี้นำ ก็ไปฮอดฝันอยู่น้อยนึงนะครับ ไปฮอดฝันคือว่าไปถึงลาวนะครับผม มาเบิ่งผลกันจักหน่อยก่อนครับ มื้อวานนี้เฮาให้เด่นเป็นเก้า ให้เด่นเก้ากับห้า ฮานอยพิเศษมื้อวานนี่ หกหนึ่งสาม หนึ่งสามนี่มันมาอีกแล้วเด้อครับ หกหนึ่งสาม ล่างออกสี่สอง ก็หลุดไปครับ บ่เจอบ่พอหน้าพ่อตาเลยล่ะครับ หลุด แม่นบ่ แม่นนะครับ ส่วนฮานอยปกติออกสามสามหนึ่ง เอาครับ หนึ่งสามสามหนึ่งมาก็ตายอีกครับ ล่างออกแปดหาเนาะ เท่าบ่มีเจาะหาแปดเลยครับ เลขเจาะเฮาบ่มีครับข้อนี้ ตัวเจาะค่ะหลุดไปครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี หนึ่งสี่ศูนย์บน เฮากับสองจิตสองใจอยู่จากในคลิปนะครับ ว่าจะเอาสี่ศูนย์หรือว่าสี่สี่ แต่เฮาก็ไปเลือกสี่สี่เนาะ แต่เฮากับว่าเอ้าสี่ศูนย์ของเฮาไปใส่เฮาก็ยังว่าอยู่ครับ ก็บ่มีเนาะเอาตีตีไปครับถ้าผู้ใด อาจจะจดไว้แน่หรือว่าอาจจะบ่เอานะประมาณนี้แหละครับเพราะว่าเฮาลังเลก็สี่ศูนย์กับสี่สี่นี่แหละไอ้เลขมักเฮานะครับ ส่วนข้างล่างออกเจ็ดเก้า เป็นหยังเนาะ ล่างออกเจ็ดเก้าเนาะของเฮาให้ตัวแดงตัวเน้นไว้อยู่เก้าเจ็ดเนาะ ก็เข้า เข้าอยู่ครับ เข้าตัวจอคือ วี ไอ พี พุ่นล่ะครับตัวจอเฮา ถ้าผู้ใดหยุดกลางทางก็ ก็รู้แล้วครับเนาะมันไปไกลเนาะครับ ส่วนหวยลาวก็เลขห้าตัวก็ สี่สามสอง ห้าสาม สี่สามสองห้าสาม เลขสามตัวก็จะเป็นสองห้าสาม ล่างก็จะเป็นสามสอง ถ้าแม่นลาวบ้านนอกล่างก็จะเป็นสี่สาม แต่ของเฮาเจาะสามสี่ไว้อยู่แล้วครับถ้าผู้ใดได้เล่นลาวบ้านนอกก็จะเข้าลาวบ้านนอกล่างนำ เข้าบนอีกต่างหากครับหาสามเฮาก็มี เฮาก็เจาะหาสามไว้อยู่เด้อครับเมื่อวานนี่ ก็ไปฮอดลาวนะครับมื้อนี้เนาะ แต่แนวทางของเฮานะครับแนวทาง ถ้าผู้ใดมักก็จัดไปครับถ้าผู้ใดยังมักยังติดตามก็จัดไปครับขอบคุณที่เขามาคอมเมนต์ ขอบคุณที่เขามากดไลค์ ทุกอย่างแหละครับขอบคุณที่เขามารับชม ก็ฝากเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไปรักกันไปเบิ่งกันไปนะครับ เลขก็ต้องมีเขามีหลุดเนาะเฮาก็ต้องเว้าไว้ก่อนนะครับผม เว้าไว้ก่อนมา มาเจอกันกับตัวเลขมื้ออื่นครับ วันอังคาร วันอังคารที่ยี่สิบเก้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยสิบสาม มื้ออื่นนะครับฮานอยของเฮา ได้คำนวณมาไว้แล้ว มื้ออื่นเฮ็ดได้ คำนวณได้มื้ออื่นได้ศูนย์นะครับ ศูนย์ตัวเด่นเฮามีสองตัว ศูนย์กับสาม ศูนย์กับสามครับมื้ออื่น ก่อนอื่น เดี๋ยวขอแจก ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแจกยี่กีบวกล่าหุ้นก่อนนะครับขอโทษขออภัย ยี่กีบวกล่าหุ้นวันอังคาร เด่นมีสองตัวก็คือ ห้า กับเจ็ด ยี่กีบวกล่าหุ้นมื้ออื่นนะครับวันอังคารครับ จัดไปครับถ้าผู้ใดมัก มาต่อกันก่อนครับต่อหวยฮานอยก็ หวยฮานอยเฮาได้ศูนย์กับสาม เด่นมีสองตัวศูนย์กับสามครับ มาจับคู่ครับ ตัวเน้น ตัวเน้นของศูนย์เฮาให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองตัวเน้นนะครับ ศูนย์จับคู่มากก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ไอตัวกันของศูนย์ ให้แปดสี่ แปดสี่เด้อครับ เอาทวนจักรอบก่อนครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ตัวกันแปดสี่ครับ ถ้าผู้ใดมักกะ กดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจครับกำลังใจกำลังใจ ผู้ใดมักตัวเลขทั้งช่องกะจัดไปครับ ฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ถ้ามันเข้าแล้วแนะนำให้หยุดให้หยุดให้หยุดครับ บ่ต้องเอาหลายครับสองบาทสามบาท เข้าก็ดีใจแล้วล่ะครับ ถ้าบ่เข้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผมถ้าผู้ใดมักแนวทางทางช่องเฮา มา ต่อกันที่สามครับ สาม จับคู่มากก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า ตัวกันครับ สองสี่กับ สองแปด นี่แหละครับผม กับแนวทาง กับแนวทางนะครับ มันมิ่งมิ่งปวดหัวหน่อยๆ มา มาจับสามตัวกันจักหน่อยก่อนครับ ผู้ใดจับหมานจับเก่งก็จับเลยนะครับสามตัว เนาะมันก็ยากแน่อันหวยสามตัวเฮานี่ ยากแน่นานๆจะเข้าที่หนึ่งนะครับผมนานนานนานไปครับ ถ้าผู้ใดจับหมานจับเก่งก็จับไว้ครับจับ จับลงช่องเฮาก็ได้เด้อครับจับลงให้แนะนำเพื่อผู้ใดที่พิมพ์ว่าเขาโตดเขาโตดแล้ววันนี้ ก็ จับลองจับพิมพ์ลงคอมเมนต์ไว้ในเด้อครับเพื่อคนอื่นเขามาอ่านเขามารับชมเพื่อเขาได้ตามเนาะ ก็ถือว่าได้บุญนะครับเป็นผู้ให้ก็ถือว่าได้บุญแล้วล่ะครับเนาะ มามาต่อกันที่ สามตัวครับสองศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สอง ห้าแปดสี่ อีกตัวหนึ่งครับ สี่แปดสี่ นี่แหละครับผม ถ้าผู้ใดตาม กะถ้าแม่นมี เป็น แบบว่าถ้าผู้ใดถือกับทางช่องเฮากะ มีดวงกับทางช่องเฮากะแนะนำไปทำบุญทำทานนะครับทำบุญทำทานใส่บาตรตอนเช้ายังไงก็ดีครับ ทำบุญไปจักหน่อยครับต่อดวงต่อวาสนาต่อบุญไปเรื่อยครับ การที่เฮาถูกหวยอันเนื่องมาจากบุญวาสนานำด้วยครับก็ฝากให้กำลังใจครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆเรื่อยๆเฮงๆ